อันปันเอง คนด้วยขอเบาเสียงเกมก่อน
ไอหยอกเล่น เสียงของเราเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่ในเกมหนอนจอมตะกระอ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 ะ
นั่งกับพี่เฉยๆนะไม่ต้องไปกวน
เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนไปเลย ไปเล่นกันเลย ไปเล่นกันเลย <laughs>
นี่เราต้องช่วยเจ้าหนอนให้ได้ นี่ไงเรามาแล้ว เป็นเสียง อุ้ย
เสียงไม่นี่โอเค เอ่อ ทุกคนนี้เราก็ต้องกินอาหารอย่างนี้ไปเรื่อยละอุ้ยซานต้าอุ้ยทุกคนเราเจอซานต้าด้วย อืมเราเริ่มตัวยาวแล้วนะคะ ตอนนี้เราจากหนอนตัวเล็กๆกลายเป็นตัวยาวๆไปแล้ว เราต้องทำให้ได้ค่ะอะชึบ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 มีอะไรมั่งมีอะไรมั่ง กินให้หมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชีสสลัดอะไรต่างๆนานากินให้หมดไม่ให้เหลือ <laughs> กินให้หมด <laughs> เขาเรียกว่ากินไม่กินทิ้งขว้างนะคะ โอเคครับ ไม่มีเหรียญด้วย เดี๋ยวเราจะไม่ค่อยเจอใครสักเท่าไหร่นะอุ้ยเสียวเลยวับภารกิจวันนี้ก็คือเราต้องตัวใหญ่ที่สุดให้ได้จ้า แล้วเราจะทำได้ไหมนี่อุ้ยผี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 หลบยาเกือบเกือบเกือบโอ้ยทุกคนอุ้ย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 หัวใจวายอุ้ยอุ้ยอุ้ย
แล้วทำไมพี่ตัว
เราต้อง เล่นนะต้องเล่นให้ดิเดือกระจึก
พี่ตัว
เราเป็นหนอนน้อยสีขาวว้ายตายแล้วยักษ์โอ้โหเยอะหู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 
แล้วทำไมตาพี่นิ่งจังอะไม่เห็นจะกระพริบตา
หูหู หูหูหู หูหู อุ้ยหุย
พี่
อุ้ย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 ว้าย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 
เดี๋ยวพี่พี่ตัวยาวแล้วโดนได้
ว้าย Don't let us say
โอ้ยโดนได้โดนได้
ตายอ่ะโอ้โหทุกคนเมื่อกี้แบบโอ้โหวุ่นวายมากโอ้โหจะได้ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรยังไง ทุกคนเรากลับมาแล้วกับการเกิดใหม่ในครั้งนี้เฮ้อเด็ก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 อุ้ยเจออะไรอ่ะหม้อแกงเหรอเราจะต้องตัวใหญ่ที่สุดให้ได้วิว กิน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 เข้าไปกินจนกว่าตัวเองจะใหญ่กินเข้าไปบอกแล้วว่าหนอนตัวนี้นั่นบอกก่อนว่าตะกระสุดๆเพราะว่าพวกเขานั้นกินไม่รู้จักอิ่มนั่นเอง กินเข้าไปแซนด์วิชขนมปังพริกหยวกเผ็ดเต็มเลย พริกหยวกกลัวเผ็ด เคี้ยวเสด็จเสร็จบล็อกเคอรี่เนี่ยเจอบล็อกเคอรี่ด้วย เฮ้ยเหมือนเจอนี่เป็นยาอะไรเนี่ย ยาอะไรไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรปล่อยมัน เราจะกินไปเรื่อยๆนะคะแบบนี้จนกว่าตัวเองนั้นจะใหญ่แบบใหญ่แบบ
เบิ่มเบิ่มอ่ะใหญ่แบบเบิ่มเบิ่มใหญ่แบบโคตรใหญ่ <laughs> เราจะเป็นหนอนที่ไม่ใช่หนอนน้อยอีกต่อไปนะคะ
ไม่ว่าจะยังไง เก็บกระปุกออมสินก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเออเป็นไง กินฟรีครับกิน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  แซบเป็นจะแซบหลายแซบหลาย เอ้ยชนอีกแล้วผมกลับมาแล้วประชาชีประชาชาติทุกท่านคิดถึงผมไหม ฮ่า นอนน้อยนอนขาวมาแล้ว นอนขาว <laughs> นอนขาวหรือบัวขาวก็ไม่รู้
พี่ตัวยาวแล้ว แต่พี่ตัวยาวแล้ว
เอ๊ะพี่ตัวอย่าง
ใช่
วายวายวายนอนขาวนอนขาว ไม่
อย่าพี่
ไม่ ไม่ เราจะต้อง ชนะไปอยู่อันดับหนึ่งหนึ่งให้ได้ เราต้องเป็นตัวที่ใหญ่ที่ยาวที่สุด ดูเหมือนว่าอาหารแถวนี้มันจะอร่อยมาก อือหือมีทั้งแครอทแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเฮ้อ
แล้วพี่กินแต่ ชีส
ว้าย เกือบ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 โอ้ยเสียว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 
แล้วพี่จะซิกแซกทำไมล่ะ
เสียวเสียวโอ้ยตรงนี้ก็ติดตรงนั้นก็ติดไปไหนไม่ได้โอ้ยเสียว ว้ายว้ายเอื้อ เฮ้ยทุกคนอยู่ดีๆมันก็แบบเคลื่อนขับเคลื่อนเร็วอ่ะ กลับมาแล้วเฮ้ยทำไมอย่างนี้จะตายหลายรอบจังวะไม่อยากตายแล้วเนี่ยไม่สนุกเลย อย่างนี้หนอนน้อยน้อยใจนะเนี่ยแบบเนี้ย ดูเหมือนว่ามันจะมียาเร่ง speed อยู่นะครับอือหือพี่ตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยพี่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 เป็นตัวอะไรเนี่ยพี่เป็นตัวอะไรครับเนี่ย
หมี เขาเป็นตัวหมี
เมื่อกี้เราจะหนอนน้อยด้วยมันเกิดเหมือนเราสินะน่าสงสารจัง เอ้ยเย้ยอย่า กินให้หมดเลย กินให้หมดจนไม่ให้คนอื่นกิน ทำให้เรานั้นตัวใหญ่ที่สุดฮ่าฮ่า
ตัวยักษ์ไม่ใช่ตัวใหญ่
กินให้หมด กินให้หมด กินให้หมดเลย กินให้หมด กินให้หมด มีฟักทอง มีเค้ก แอปเปิลมะละกอ ลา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 โนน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 นตอนแรกนึกว่ามันจะเป็นงูกินหางอะแบบว่าชนตัวตัวเองก็ไม่ได้ ความสุดท้ายความจริงอ๋อไม่ใช่ อุ้ยเมื่อกี้อะไรนึกว่าใบไม้นั่นอะโหเมื่อกี้เนียนจัดอะทุกคนเราเกือบไปชนแล้วเนี่ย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 ไอเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ย
เพื่อนเพื่อนของพี่เป็นตัวอะไร
ฉันคือหนอนขาวอันปันเองจำไว้นะจ๊ะ
ก็คือพี่อันปันใกล้ตัวยาวแล้ว
ถูกต้อง ฮะ
แต่ว่าจะตัว
ฉันเผลอไปฆ่าใครโดยไม่ได้ตั้งใจงั้นเหรอ ดีจังเลย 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 ดีจังเลยดีจัง
พี่ไม่ชนใคร
พี่ไม่ชนใครอยู่แล้ว พี่เป็นคนดี คนดี
หมดเลยไม่ให้ใครกิน
พี่เป็นคนดี ไม่ทำใคร เสียหายแน่นอน โอ้โห แล้วขนาดเราอะตัวใหญ่แค่เนี้ย เรายังอยู่อันดับที่ เนี่ย ดูทุกคนดู แค่เนี้ย โอ้โห แล้วคนที่ตัวใหญ่กว่าเราเขามันใหญ่ขนาดไหน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนาะ อ่ะ เราเผลอไปฆ่าใครอีกแล้วอะ อยากดู อยากเห็นหน้า อยากเห็นหน้า อยู่นี่ไง อาจือน่าอร่อยจังเลย
อีกอันอีกอัน โอ้ยว้ายว้าย
อะไรกันเนี่ย โอ้ย เกือบได้แล้ว
เขาตัวยาวกว่าเราอีก
พี่ก็จะมากินเค้ก เค้กสุดน่าอร่อยน่ากินน้องอันปันคนนี้จะกินให้หมดเลย ทุกคน ว่าไม่เอาละ ไม่เอาภารกิจตัวใหญ่ละ เพราะว่ารู้สึกว่ามันยากเกินไปแล้ว คราวนี้มาตายอีกแล้ว
พี่ก็อยากกินของสิ
แล้วนั่นปันคิดออกแล้วว่าอันปันจะทำให้ตัวเองนั้น
ยาว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ยาวขึ้น เขาเรียกว่าอะไรอ๋อ
ไม่ให้โดนเพื่อน
ทำให้เพื่อนชนไป ห้าคน ว้ายยังไม่ทันห้าคนเลยชนก่อนและบ๊ายบาย ไม่เป็นไรขอบคุณไม่เป็นไรขอบคุณโอ้ รู้สึกแย่
เมื่อกี้มันมีรูปพี่ด้วย
จะ
น่ะรูปพี่
เป็น คราวนี้น้องน้อยกลับมาในพลังอันแข็งแกร่งกว่าเดิมหลายห้าสิบเท่าเลย ทุกคน นี่ คราวนี้เราต้องฆ่าเพื่อนให้ได้ประมาณห้าคน
มะเขือเทศอ่ะพี่ พี่เรามาเขือเทศพี่ยังไม่
ไม่ใช่ห้าคนอะประมาณสักสองสามคนให้ได้ก่อน <laughs> ไม่ห้าคนก็สองสามคนนะทุกคน เมื่อกี้มี F ด้วยนะครับ มีธีมคริสต์มาสเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย เรายังไม่มีเราไปแค่หนอนน้อยขาวจัวนะครับ แก้แค้นให้กับสายพันธุ์ของเรา
คือไป
เหนียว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  เหนียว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 
พี่ไม่กินหนูเจอหน้าจีนด้วยเมื่อกี้
กินให้หมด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  กินให้หมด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 กิน
กินชีสด้วยกินแซนด์วิชด้วย
พี่จะกินแอปเปิล พี่จะกินแอป
กินแซนด์วิชกับชีสด้วยสิ
เปิล เดี๋ยวกินแค่ไปนะครับแล้วก็
เธอพูด
กินอันนี้
เราขอพูดหน่อย
เราเจอเอ่อคนจีนนะฮะเจอมังกร <laughs> ว้ายตายเลยไหมคุณเอ้ยนึกว่างูหลาม <laughs> โอ้ยเฮ้ยทุกคนเมื่อกี้
แทนหนูจะตบหน้าพี่หน่อย
โอ้โหตัวยังใหญ่อะโอ้โห โอ้โห มันกินอะไรใกล้ตัวเนี่ยโอ้โห ตัวใหญ่เวอร์ โหทุกคนคือน่ากลัวมากโอ้ย ไม่กล้าไปฝั่งนู้นเลยไปฝั่งนี้ดีกว่าอือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึอือฮึดูดอาหารเข้าตัวแล้วก็กิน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 เข้าไปอ่ะอ่ะกินเข้าไปอ่ะอ่ะ เมื่อกี้เราฆ่าไปแล้วนะคะหนึ่งคน แล้วตอนนี้เราเนี่ย ได้อุ๊ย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 ถ้าเราเอ่อถ้ามีใครมาชนเราอุ้ยคิงอยู่ตรงนั้น ทุกคนเห็นไหมมงกุฎคิงอยู่ตรงนั้น แต่ตอนนี้ เรานั้นกำลังไล่กินอาหารไปทั่วเลยนะคะตอนนี้ กินให้หมดกินทุกอย่าง <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกินทุกอย่างที่ขวางหน้าเออ มันก็ไม่ได้ยากหรอกนะเกมเนี้ยแต่ทุกคนมันเล่นแล้วมันหัวร้อนไง <laughs> เราเห็นแล้วขัดใจอ่ะเราก็เลยอยากเล่นมันเป็นเกมเด็กที่ชอบเล่นมากๆเลยบอกก่อนว่าสนุกมาก อุ๊ยอะไรเนี่ยอุ๊ยฆ่าได้อีกหนึ่งแล้วทุกคน โดนแย่งกินด้วย ไม่ทนไม่ทน โอ้ย ทำไมเนี่ยไอ้หนอนหนอนเลโก้ ทุกคนอ่ะเอ่อ บอกก่อนว่าเราจะต้องคอยกินอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราปล่อยมือมันก็ยังขยับอยู่นะเนี่ยสองมือเนี่ยเออเห็นไหมแล้วเราต้องคอยเอามือบังคับให้มันเลี้ยวเฉยๆอะไม่ต้องอะไรมาก ให้มันเลี้ยวแล้วกัน จะตึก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 
พี่ไม่เจอหนูเจออะไรอ่ะไม่เจออย่างตัวใหญ่เลยอ่ะ
ตึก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 ตึ ก โอ้โหเจอตัวใหญ่ด้วยค่ะแต่พี่เจอใหญ่กว่านี้แล้ว เดี๋ยวพี่จะนอน เราจะไม่ค่อยอยู่กับที่เนื่องจาก เดี๋ยว มันจะ
นั่นไงไอตัวเหลี่ยม
เหลี่ยมเตอะเลยโอ้โหเจอ Minecraft Minecraft
มาเจอมาแล้วครับ
Minecraft Minecraft ซึ่งเราต้องทำอย่างนี้ไหมครับ ทำยังไงดี
ตัวพี่ก็ยาวเรื่องเนี่ยช้าจัง เฮ้ยเว้ยพี่พี่กินอย่างนั้น
กินดิครับของใครไม่รู้ขอแย่งกินนะ <laughs> เกือบไปแล้ว
ไม่มันแย่งกินในตัวนั้น
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
เหลือสุดท้ายพี่ต้องกินกินสิ เอ้ยพี่พี่พี่
อืมไม่โดนไม่โดน <laughs> ฮ่าฮ่า
พี่ไม่กินพี่ไม่กินอันสุดท้ายอ่ะ
พี่กินไปแล้ว เดี๋ยวพี่ขอแบบเอาให้มันจบ เออนั่นนั่นกลับไปดูก่อนดีกว่าว่าฝีมือของฉันมันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นี่เองน่าอร่อยแต่อยู่ใกล้กับตัวใหญ่ดูไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่
อีกอัน
<laughs> นี่เป็นไงล่ะ
โดนได้โดนได้พี่ตัวยาวแล้ว
เป็นไงไอ้หืมหนอนฟ้าแย่งฉันเหรอ ฮะ
ถ้าฉันตัวยาวกว่านี้นายจะต้องโดน
ฮะ หนอนฟ้าแย่งเราไปนะคะแต่เราไม่เป็นไร
พี่คะพี่ตัวยาวเลย
เราก็ยังมีทรัพยากรให้เรากินนะคะ
พี่ พี่
เราเคย เราต้องให้รอด ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ขนาดนั้นเลย
ที่สุด
แต่อันนั้นเขาเรียกไม่ตัวใหญ่อันนั้นเขาเรียกตัวยาว
นั่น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 
พี่ พี่ตัวเหมือนพี่เลย
อันนาอันนาให้พี่จ๋าทำให้เสร็จพี่จ๋าก็รีบๆทำให้เสร็จทันที เสร็จปั๊บนั่ง
เราต้องพยายามรีบไปนะคะ ตอนนี้คือแบบอาหารเยอะมากแล้วเราก็ตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
แต่อันนั้นเขาเรียกว่าตัวยาว
เรื่อยๆ เรียบร้อยครับอร่อยอร่อยอร่อยจัด เราฆ่าไปประมาณสี่คนแล้วนะ เหลืออีกหนึ่งคนเท่านั้น เราถึงจะทำภารกิจสำเร็จค่ะทุกคน เอาเป็นใครดีนะ เอาเป็นใครดีนะ
ไม่รู้
อืม
เอาเป็นใครก็ได้
ขอเถอะรอบนี้ถ้าตายคือแบบไม่เอาแล้วนะ ขอให้รอดขอให้รอดอย่างเดียวพอ
ตัวยาวขนาดนี้ไม่มีใครรอดหรอก
<laughs> บอกก่อนว่าตัวของเรานั้นถ้าเทียบกับเมื่อก่อนแล้วใหญ่ขึ้นเยอะเลยทุกคนบอกก่อนเลย
พี่ก็จะรอดแล้วเนี่ย ขอให้พี่ชนะเถอะนะ อุ้ย
เฮ้ยมันมีพวกหนอนเยอะแยะเลยตรงนี้ เราจะไม่ค่อยอยู่นะคะ เพราะว่ามันทำให้เกิดอันตรายได้
ว่ามันจะเพิ่มความเร็ว อันเมื่อกี้ใช่ไหม ที่เมื่อกี้หนูเจอขนมที่คนตายอ่ะ
ครับ
แล้วใครมาแย่งกินเนี่ย
ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวพี่จะแบบกิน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 ไปเรื่อยๆจนแบบตัวยาว ยาวเฟ้ยยาวเฟ้ยตายอะค่ะ
แต่เมื่อกี้ใครเมื่อกี้ใครโดนตัวยาวไม่
เอาล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกันใหม่นะคะอย่าลืมกดติดกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย